พรรคส้มดูหล่อต่อสู้สู้แกมเมอร์แต่เลี่ยงทุนเทาแท้แล้วมุ่งแก้รัฐธรรมนูญจะให้เป็นแบบส้มเทาหรือไม่ สังคมเริ่มเห็นท่าทีการทำงานในสภาที่เข้มแข็งของสสพรรคส้มหลายคนอย่างรังสิมันต์โรมและวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเอาข่าวจากสำนักข่าวอิสราและทอมไร้มาขยายอภิปรายโจมตีร้อยเอกธรรมนัสได้อย่างน่าชมเชยในยุครัฐบาลอนุทินแต่น่าแปลกใจที่ดูวิธีการโจมตีดูจะประนีประนอมกับทักษิณและครอบครัวชินวัตรมากในภาพข่าวที่อ้างอิงที่ร้านอาหารพรเวนสำนักข่าวอิสราเปิดด้วยบุคคลสำคัญคือนายเบนจามินเมาเออร์เบอร์เกอร์เบนจามินสมิธนายหน้าขายเครื่องบินส่วนตัวให้กับนายทักษิณชินวัตรและนายยิมเรียกประธานกล พุ่มบริษัท บี ไอ ซี ของกัมพูชาซึ่งทั้งนายเบนจามินสมิธและนายยิมเรียกอยู่ในกลุ่มรายชื่อบุคคลที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสแกมเมอร์ซึ่งสหรัฐมีกฎหมายให้คว่ำบาตรโดยทอมไรให้ความสำคัญกับร้อยเอกธรรมนัสน้อยมาก การนำเรื่องนี้มาเปิดโปงไล่บี้ร้อยเอกธรรมนัสเป็นเรื่องที่ดีเพราะเทาจริงแต่การไม่มุ่งเป้าทักษิณเทาแท้เป็นเรื่องเข้าข่ายส้มเทาอย่างเลี่ยงไม่ได้ในเมื่อภาพนี้ทักษิณพบกับเบนจามินสมิธผู้เป็นนายหน้าซื้อเครื่องบินเจ็ตและเป็นที่ปรึกษาฮุนเซนด้วยแต่ทำไมตั้งแต่ที่มีข่าวสำนักข่าวอิสราตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่านักข่าวดังสหรัฐอ้างข้อมูลทักษิณใช้นายหน้าแอฟริกาใต้เครือข่ายฮุนเซนซื้อเจ็ตส่วนตัวหรือข่าววันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดตัวแคทริยาบีเวอร์ภรรยาเบนจามินกุนซือฮุนเซนหนึ่งในผู้ถือหุ้นใหญ่บริษัทน้ำมันบางจากแต่พรรคส้มกลับเงียบซึ่งถ้าไม่เป็นส้มเทาก็ต้องเอาเรื่องเครือข่ายระบอบทักษิณซึ่งเป็นเทาแท้เป็นที่ประจักษ์โดยทั่วกันให้จริงจังกว่านี้อีกมากก่อนจะโม้ว่ามีเราไม่มีเทา ช่วงนั้นเรื่องคลิปเสียงอุ๊งอิ๊งอังเคิลกำลังเป็นที่สนใจทักษิณสนับสนุนให้รัฐบาลอุ๊งอิ๊งเร่งนำเอาทรัพยากรทางทะเลในพื้นทับซ้อนแบบรับการผ่าเกาะกูดมาแบ่งกัน ห้าสิบ ห้าสิบ กับกัมพูชานายพิชัยชุนหวชิระก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังที่ทักษิณวางใจซึ่งเป็นประธานกรรมการบริษัทบางจากก่อนมารับตำแหน่งนี้ฮุนเซนก็เปิดโปงว่าตนมีบุญคุณกลับครอบครัวชินวัตรไม่เคยติดหนี้บุญคุณประเทศไทยเป็นผู้ให้ที่พักหนีคดีไทยกับทักษิณและยิ่งลักษณ์มาแล้วทักษิณก็เคยทรยศาสตร์โดยเอาเอกสารลับทางราชการไปมอบให้นายฮุนเซนและที่เอ ลัวร้ายที่สุดคือฮุนเซนยังเปิดโปงอีกว่าในม็อบคนเสื้อแดงฮุนเซนเป็นผู้สนับสนุนอาวุธสงครามมาก่อการร้ายแล้วไปแฝงตัวกับคนเสื้อแดงบริสุทธิ์อย่างใจร้ายเช่นเดียวกับที่เอาอาวุธยิงจรวดไปตั้งท่ามกลางชุมชนคนกัมพูชาทำให้เป็นม็อบกู้คืนสมบัติทักษิณแฝงกองกำลังติดอาวุธไม่เป็นประชาธิปไตยแท้ด้วยฮุนเซนหวังสร้างความแตกแยกระหว่างคนไทยและหวังล้มรัฐบาลอภิสิทธิ์เพื่อสนับสนุนรัฐบาลชินวัตรกลับมาทวงสมบัติโกงชาติคืน เรื่องเหล่านี้เรากลับไม่ได้ยินการถล่มจากพรรคส้มเลยเน้นแต่เรื่องร้อยเอกธรรมนัสเอี่ยวทอดกฐินหวังกระทบนายกอนุทินซึ่งแม้จะเป็นเรื่องดีที่ควรตรวจสอบและเปิดโปงความผิดปกติแต่ไม่ควรละเว้นกลุ่มระบอบทักษิณที่เป็นไทยเทาแท้หรือเพราะตั้งแต่กำเนิดพรรคอนาคตใหม่แดงส้มทำดีลับหัวการโกหกทำขาวเป็นดำทำดำเป็นขาว ทำให้ประชาชนมองข้ามนักการเมืองไทยเทาแท้โกงชาติจนอาจถึงขั้นขายชาติและส้มกลับเน้นต้านรัฐประหารเป็นหลักตั้งใจลดอำนาจการตรวจสอบและลดกำลังทหารที่จะช่วยการบังคับใช้กฎหมายและหากเป็น เช่นนั้นต่อไปอาจถึงขั้นหัวอำนาจหรือหัวการโกงก็เป็นได้ส้มดีๆในวันนี้กำลังเริ่มเปิดธาตุแท้ตามผู้นำจะเป็นส้มเทาหรือไม่พฤติกรรมจะเป็นตัวบอก นายรังสิมันต์ โรมในฐานะรองหัวหน้าพรรคประชาชนในฐานะประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎรใช้อำนาจเรียกคนมาอธิบายมากมายหลายเรื่องก็ทำได้เร็วแต่ทำไมไม่เอาจริงกับไทยเทาแท้ถ้าไม่ใช่ส้มเทา โรมน่าจะเรียกนายกอุ๊งอิ๊งมาชี้แจงว่าทำไมไปยอม uncle ฮุนเซนเห็นแม่ทัพไทยเป็นคนละฝั่งกับพวกอุ๊งอิ๊งและฮุนเซนทำไมถามว่า uncle จะเอาอะไรก็ขอให้บอกทำไมพ่ออุ๊งอิ๊งไปแสดงวิสัยทัศน์เอาทรัพยากรทางทะเลมาแบ่งกัน ห้าสิบ ห้าสิบ ทำไมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รัฐบาลทักษิณไปทำ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ยอมรับเส้นแบ่งพื้นที่ทางทะเลของกัมพูชาซึ่งผ่ากลางเกาะกูดแม้ทำเป็นเส้นอ้อมเกาะซึ่งไม่เป็นไปตามแบบสากล โรมดูแลกรรมาธิการที่ดูแลเรื่องชายแดนไทยโรมก็น่าจะถามอุ๊งอิ๊งว่าทำไมพ่อทักษิณไปพูดว่าพื้นที่ที่ไม่ได้ปักปันเขตแดนก็ถอยคนละสองร้อยเมตรเป็นพื้นที่กลางแทนที่จะยึดเรื่องสันปันน้ำในแนวเทือกเขาพนมงรักตามที่อ้างใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และยังมีข่าวว่าอาจจะไปใช้เป็นพื้นที่ร่วมเช่นเป็นสถานบันเทิงครบวงจรและนั่นจะเป็นจะกลายแหล่งสแกมเมอร์หรือไม่ โรมก็น่าจะตั้งกระทู้ถามอุ๊งอิ๊งเมื่อมีรายงานของอนาค United Nations Office on Drugs and Crime ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ถูกเผยแพร่ตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาโดยระบุว่าแหล่งสแกมเมอร์ใหญ่มีในเมียนมาและกัมพูชาและจำนวนไม่น้อยจะอยู่ที่พื้นที่ติดพรมแดนไทยซึ่งนายกอุ๊งอิ๊งทำเป็นขึงขังตัดน้ำตัดไฟฟ้าแหล่งสแกมเมอร์ฝั่งเมียนมาแต่กลับละเว้นฝั่งกัมพูชา กลายเป็นทำลายแก๊งสแกมเมอร์ฝั่งเมียนมาจะได้หนีมาทำเพิ่มในกัมพูชาเอื้อ uncle ฮุนเซนหรือไม่ โรมก็น่าจะตั้งทักษิณชินวัตรว่าข่าวที่ให้นายเบนจามินสมิธซื้อเครื่องบินเจ็ตให้จริงหรือไม่เอาเงินที่ไหนซื้อเส้นทางการเงินเป็นอย่างไรนายทักษิณไปสนิทสนมกับนายเบนจามินสมิธซึ่งติดรายชื่อกลุ่มสแกมเมอร์และมีข่าวเป็นที่ปรึกษาของฮุนเซนได้อย่างไร การเจาะเครือข่ายตระกูลฮุนชินนี้จะพุ่งเป้าตรงไปที่แหล่งสแกมเมอร์อย่างเข้าเป้าทำให้ประชาธิปไตยไทยใสไม่เทาได้ขึ้นมากแต่พรรคส้มกลับไม่ทำและมุ่งแต่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงมาโดยตลอด โดยแบ่งชุดประเด็นออกเป็นเจ็ดแพ็กเกจก็สร้างข้อสงสัยมากมายว่าจะร่างให้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับส้มเทาหรือไม่ แพ็กเกจหนึ่งเป็นการโทษว่าปัญหาบ้านเมืองมาจากรัฐประหารไม่ใช่พวกเอาประชาธิปไตยของคนไทยมาใช้โกงชาติจริงๆแล้วมีรัฐประหารสมัยจอมพลป.จอมพลสฤษดิ์จอมพลถนอมพลเอกสุจินดาซึ่งพรรคการเมืองดีๆใสๆก็ต่อสู้มาตลอดหลายสิบปีแต่รัฐประหารสมัยหยุดรัฐบาลทักษิณโกงชาติเอื้อชินหรือหยุดรัฐบาลยิ่งลักษณ์โกงจำนำข้าวก็เกิดขึ้นหลังจากประชาชนผู้รักประชาธิปไตยใส ต้องการขับไล่ไทยเทาให้ออกจากอำนาจแต่รัฐยังดื้อดึงในอำนาจกดขี่ประชาชนคนรักความสุจริตจึงมีรัฐประหารชั่วคราวก่อนจัดให้เลือกตั้งใหม่ประเด็นเห ล่านี้ส้มเทาก็ไม่เล่าให้ชัดเจนเช่นเคย ตอนคลิปเสียงอุ้งอิงออกมาประชาชนทุกสีทนไม่ได้ที่นายกอุ้งอิงยอมอังเคิลและเห็นแม่ทัพภาคสองปกป้องชาติเป็นศัตรูออกมาชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัยส้มเทากลับเลือกจะบอกว่าประชาชนไม่ควรร่วมจะเรียกรัฐประหารทั้งที่ประชาชนที่มาไม่มีประโยชน์ทางการเมืองเคยชอบพรรคการเมืองต่างๆกันแต่มารวมกันเพราะรักชาติไทยเหมือนกันนั่นก็เพราะพรรคส้มต้องการรักษาเรื่องเท็จที่ว่าปัญหานี้เริ่มที่รัฐประหารทั้งที่เรื่องจริงคือเริ่มจากนักการเมืองโกงชาติหรือขายชาติจนประชาชนทนไม่ได้แสดงออกทางการเมืองอย่างสุจริตตามรัฐธรรมนูญที่ผ่านมารัฐประหารสองครั้งหลังก็มาแก้ปัญหาให้ประชาชนกลุ่มต้านโกงหรือเรื่องจริงอย่างนี้ส้มเทารับไม่ได้เพราะจะต่างกับเรื่องที่โกหกประชาชนเอาไว้หรือไม่ แพ็กเกจสองตีกรอบเพื่อลดอำนาจศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระก็เสี่ยงที่จะทำให้การต้านโกงลดกำลังการตรวจสอบลงและท่าทีของส้มเทาก็ยืนยันท่าแท้พรรคส้มได้เป็นอย่างดี เมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้อุ๊งอิ๊งออกจากตำแหน่งเพราะขาดจริยธรรมจริงนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคส้มกลับเน้นจุดยืนว่าเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือมาตรฐานจริยธรรมเป็นเรื่องที่เปิดให้มีการใช้ดุลยพินิจได้ตามอำเภอใจของผู้มีอำนาจและพรรคส้มจึงต้องแก้รัฐธรรมนูญฉบับต้านโกงนี้ก่อนพรรคส้มจะเข้าบริหารบ้านเมืองนั่นคือท่าแท้แบบส้มเทาหรือไม่การไม่พูดถึงการขาดจริยธรรมในการสื่อสารใต้อำนาจอังเคิลซึ่งเป็นอริราชศัตรูเป็นไปตามดีลับแดงส้มหัวการโกหกหรือไม่เพ ราไม่ต้องการยอมรับความเที่ยงธรรมของศาลรัฐธรรมนูญใช่หรือไม่ พรรคส้มควรเรียนรู้ว่าครอบครัวนี้โกงสุดซอยใช้อำนาจจากการเลือกตั้งสุดซอยแม้โกงแล้วจำนนต่อหลักฐานแล้วยังหวังจะเอาอำนาจนิติบัญญัติจากการเลือกตั้งมาบิดเบือนอำนาจตุลาการซึ่งนั่นไม่ใช่ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ที่ประชาชนพึงได้รับอำนาจอธิปไตยทั้งด้านบริหารนิติบัญญัติและตุลาการที่เป็นอิสระต่อกัน แพ็กเกจสามเพิ่มกลไกตรวจสอบการทุจริตก็หลอกประชาชนถ้าแน่จริงเอากรณีปลอมหนี้ซุกหุ้นสัมปทานใช้นโยบายเอื้อทุจริตแบบที่ทักษิณทำกลไกของที่พรรคส้มเสนอจะป้องกันได้อย่างไรการโกงตลอดกระบวนการจำนำข้าวจะป้องกันได้อย่างไรหรือส้มเทาหัวโกหกไม่สนใจเรื่องใหญ่ของนักการเมืองสนแค่เรื่องระบบทั่วๆไปใช้บังหน้ากลโกง แพ็กเกจห้าปฏิรูปกองทัพก็เป็นไปตามเรื่องที่หัวโกหกประชาชนไว้พิธาตั้งคำถามว่าทหารมีไว้ทำไมยุคนี้เขาไม่รบกันแล้วแล้วถ้ารบกันผมพิธาก็ไม่คิดว่าคุณจะชนะและคนในพรรคก็พิปรายว่าเอางบทหารไปซื้อผ้าอนามัยเอาค่ายทหารเป็นที่ทิ้งขยะเอางบรถถังไปซื้อรถไถถ้ามีทัศนคติเช่นนี้เจอคนเจ้าเล่ห์อย่างฮุนเซนรวมกับคนไทยที่ทำตัวราวไส้ศึกอย่างทักษิณประเทศจะยังรักษาอธิปไตยบนแผ่นดินไทยได้หรือไม่ เมื่อมีความขัดแย้งไทยกะ